สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรามาเที่ยวที่เกาะยาวน้อยนะคะ ต่อจากคลิปที่เป็นที่เราอยู่โรงแรม Foto Hotel นะคะ ก็วันนี้เรามาอยู่ที่เกาะยาวน้อยนะคะ ก็เป็นเกาะที่เอาจริงๆจอยก็ไม่เคยมานะที่นี่ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะแอบเหมือนกงจินเลยปะเหมือนกงจินเลย มาตามหาหัวหน้าฮงอ่าสวยสวย
เดี๋ยวนะครับ
นะครับเรื่องเบอร์โทร
อ๋อครับผม
เออ
ได้
ถ้ามีอะไรก็โทรหาเบอร์โทรได้นะ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คนละหนึ่งร้อยครับผม
โอ้ยลืมลืม
อ๋อคนเออยังไม่ได้จ่าย
ลืมค่ารถ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรคุยกันได้ถ้าจะไปกินข้าวปลาบูซีฟู้ด
<laughs> ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคนโอ้หัวยุ่งเลยอะว้าวสวยจังเลยอันนี้ห้องอาหารเหรอคะก็เรามาถึงนี่เราก็กินอาหารเที่ยงกันก่อน สวยนะเนี่ยที่เนี่ยสั่งอะไรคะตอนนี้ถึง cape kudu แล้วนะคะ ก็พาพี่กั้งมากินอาหารตรงห้องอาหารนะคะ ก็วิวสวยมากๆเลยทีนี้ตั้งแต่เดินทางมาจริงๆแล้วเนี่ยเรา check out ออกจากที่ hotel Foto Hotel เนาะตอนเที่ยงแล้วก็ขับรถมาที่ท่าเรือบางโรงนะคะ ก็ตอนแรกก็กะจะเอ่อนั่งเรือตอนบ่ายสองครึ่ง
ครับสั่งเลยครับ
แต่พอมาถึงอะมาถึงก่อนเวลาใช่ไหมก็เลยจอด
เอาข้าวผัดปูครับ
รถที่ท่าเรือเนี่ย
แล้วก็ เอา
จอดเลยแล้วก็ขึ้นมาก่อนเวลาก็คือเที่ยงครึ่งเป็นเรือแบบเรือเรือหางยาวอะเรือเรือชาวบ้านนะคะค่าจอดรถวันละห้าสิบบาทนะคะเราอยู่ที่นี่หกคืนนะ
ปอเปี๊ยะผัก
ก็จอดที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือชาวบ้านเนี่ยจ่ายคนละร้อยสี่สิบบาท แล้วก็พอถึง พอถึงเกาะก็นั่งรถต่อมานะคะ เป็นรถชาวบ้านนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูในห้องแล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลย เรามาอยู่ที่นี่กันหกคืนเนาะก็น่าจะมีกิจกรรมแล้วก็ รูปสวยๆเยอะมากๆเลยค่ะ แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งใจมาถ่ายรูปแล้วเก็บบรรยากาศเต็มที่เลย ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกลางวันก่อนนะคะ
นี่เป็นมื้อเที่ยงของเรานะ อ่า ก็เช็ค body key มาตั้งแต่ ออกมาจากโรงแรม Foto Hotel แล้วค่ะ เฮ้ยขอหลอดเขาหลอดเป็นกระดาษด้วย ก็มื้อนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ ส่วนพี่กั้งก็สั่งอาหาร ที่ร้านอาหารค่ะ จอยก็กิน meal replacement ยาวๆ สะดวกด้วย ผอมด้วย ไป ไปดูห้องพักก่อน กระเป๋า เอ็กเซส สวยนะเนี่ย สีดำอ่ะ
เออมีมุมที่เราพักผ่อนนะคะ อ่านหนังสือ เอ่อถ่ายรูป หรือไม่ก็อยู่จริงๆก็อยู่ในห้อง แล้วก็จัดมีตรง meeting ออนไลน์
แพนเค้กนะ
แต่นี้มันก็จะสลับสลับไปเมนูนะคะ แต่มันจะมีจุดเด่นๆพีคๆก็เป็นแซลมอน แล้วก็มันจะมีซีฟู้ดที่ เราสามารถสั่งล่วงหน้าเขาไว้ได้ ราคาจะไม่แน่ใจว่าหลักร้อยปลายๆนะคะ แต่คือเป็นซีฟู้ดเป็นแบบให้เลือกเลยนะ อาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยดีอ่ะ ดีมากๆเลย
ฮัลโหล
วันนี้นะคะวันที่สิบเก้าแล้วที่เราอยู่กันที่ cape kudu ฮะ สิบเก้าวันที่สิบเก้าไง รวมแล้วสิบหกวันไงคะ ที่เราไปอยู่ภูเก็ตนะคะก็ วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคนเห็นไหมเออก็รอบังไข่มารับ <laughs> ไปที่เกาะนะคะก็เราก็ จะเช่าเรือข้ามไปเกาะที่ไหนสักที่หนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้ไหมเพราะตรงท่าเรือเนี่ยมันมีอยู่เกาะหนึ่งที่มันสวยมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวลองดูนะว่าจะถ่ายรูปสวยไหมอันนี้ก็อยู่ตรงหน้าหาดตรง cape kudu นะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โอเคนี่คือหน้าหาดที่โรงแรมนะคะก็ สวยมากๆเลยเนาะ ฟ้าเปิดก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ นี่ สวยเนาะโอเค ขอตัวขึ้นรถไปเกาะก่อนนะคะ นี่ไงพี่กั้งกะเล่นน้ำเต็มที่เลย <laughs> แต่งตัวมาอย่างชิลอะ ไปเลย ตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้วนะคะ นี่บรรยากาศ ตอนสี่โมงครึ่งนะคะเย็นแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะข้ามกันไปตรงนี้ นี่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 ตรงนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ารูปจะสวยขนาดไหน ไป อันนี้เขาให้เราจ่ายเป็นเหมาใช่ปะ
ครับ
โอ้โอ้
อ๋อมีปัญ
เราจะเดินไปตรงนู้นเลยใช่ไหม
ทางเดินหาย น้ำขึ้นจะปิดตรงนั้นหมดแล้วนะไอ้อ้วน บนแนวตั้งเนาะ โหอ้วน สวยโคตร
พระอาทิตย์ตกแล้ว
โคตรสวย
สวยเนาะ สวยมากเนี่ย ถ่ายวิดีโอเหรอ วันนี้ถึงวันที่เช็คเอาท์ว่าจะ ไปถ่ายรูปตรงข้างหน้าชายหาดข้างหน้านะคะ มันจะมีรถให้เช่าแล้วก็ให้เราได้ถ่ายรูปตรงนั้นน่าจะสวยมากๆเลยค่ะ เพราะมันเป็นวิวภูเขาเนาะ มีอีกที่หนึ่งที่อยากไปที่เกาะยาวน้อยมันก็จะเป็นที่ที่แบบว่าไปถ่ายรูปกันแล้วสวยเนาะชื่อโรงแรมอะไรนะ Tea House อะค่ะ อืม น่าจะสวยมากๆเลย สุดท้ายนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวจากแบบเอ้ยสายพักผ่อน <laughs> สายพักผ่อน สายรถทริปนะคะ ขับรถลงใต้นะคะ วันนี้ก็เข้าวันที่ ยี่สิบ ละที่เราขับรถลงใต้กันมานะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลย แล้วเราได้เรียนรู้นะคะ อะไรหลายๆอย่าง ทั้ง การที่เราแบบพักผ่อนอยู่เฉยๆ อยู่กับบรรยากาศ อยู่กับต้นไม้ อยู่กับทะเล อยู่กับอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย มัน มันสงบดี จิตใจที่มันแบบ เอ้ย ไร้กังวลน่ะ เอ้ย มันดีเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราออกจากเกาะยาวน้อย <laughs> แล้วเราจะไปอยู่ในตัวเมืองภูเก็ต ไปอยู่โรงแรมอะไรนะคะ ก็ plan ไว้ว่าจะอยู่ในตัวเมืองภูเก็ตอีก สิบ วัน สิบ วันค่ะ ก็จะไปเก็บร้านอาหาร แล้วก็จะไปหามุมที่แบบนั่งทำงานได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีที่ไหนที่น่าสนใจ น่าจะ เอ่อเหมาะกับใครหลายๆคนที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ โรงแรมนั้นก็สายถ่ายถ่ายรูปน่าจะสวยอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บรูปสวยๆ แล้วก็คลิปวิดีโอที่มันแบบน่าสนใจมาฝากเนาะ ขอตัวนะคะ ไปเก็บกระเป๋านะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยกี่วันนะคะ วันนี้ก็เข้าวันที่ ยี่สิบ แล้วนะ <laughs> นานมากเลยเนาะ โอเคนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย